สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่คาเฟ่ที่กาญจนบุรีนะคะ เป็นคาเฟ่สีชมพูชื่อว่า Floral me cafe เดี๋ยวบีมจะพาเพื่อนๆไปดูบริเวณรอบๆร้านกันนะคะ ว่าจะน่ารักขนาดไหน เป็นคาเฟ่สไตล์ยุโรปนะคะ สีชมพูหวานมาก ถ้าสาวหวานมานะคะ ต้องติดใจแน่ๆ เดี๋ยวยังไงบีมชิมอาหารในร้านก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะพาลงไปถ่ายรูปแล้วก็ดูบริเวณรอบๆร้านกันค่ะ ว่าจะเป็นยังไง เอาละค่ะ บีมก็พาเพื่อนๆไปดูบริเวณรอบร้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนสนใจนะคะ ก็อย่าลืมมากันค่ะ ที่ Floral me cafe จังหวัดกาญจนบุรี รับรองว่าต้องติดใจทุกคนแน่ๆ สำหรับวันนี้บีมไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย